ความพึงพอใจถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยนะคะ อย่างมีอาณาจักรหนึ่งค่ะ ขณะที่พระราชากำลังจัดงานเลี้ยงฉลองพระราชโอรสในพิธีล้างบาป ก็ได้มีนางฟ้า 12 องค์ค่ะ มาร่วมแสดงความยินดี และก็นำคำอวยพรมามอบให้เป็นของขวัญแด่พระราชโอรส แล้วคำอวยพรของนางฟ้าองค์ที่1ก็คือ ความฉลาดปราดเปรื่อง คำอวยพรของนางฟ้าองค์ที่2ก็คือ ความยิ่งใหญ่ คำอวยพรของนางฟ้าองค์ที่3ก็คือ พละกำลัง แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคำอวยพรอื่นๆอย่างเช่น สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความมั่งคั่ง ความงดงาม และก็ความรู้ แล้วก็ถึงคราวนางฟ้าองค์ที่12 กลับอวยพรว่า ความไม่พอ เมื่อพระราชาได้ยินดังนั้นก็โกรธเป็นอย่างมากเลยค่ะ พระองค์ปฏิเสธของขวัญจากนางฟ้าองค์ที่12 อย่างไม่ลังเล และประกาศว่า ข้าคือพระราชา โอรสของข้าจะต้องไม่ขาดสิ่งใด หากประสงค์จะได้สิ่งใดแล้วก็จะต้องได้ แล้วความไม่พอจะเกิดขึ้นกับลูกของข้าได้ยังไง เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ พระโอรสก็ค่อยๆเจริญพระชนขึ้น จนสามารถครองบัลลังก์แทนพระราชาองค์ก่อนได้ พระองค์ก็มีหน้ามีตาแบบงดงามมากค่ะ ประกอบด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถ แต่ในใจของพระองค์ไม่ได้มีความทะเยอทะยานใดๆ พระองค์ทรงพอพระทัยกับทุกสิ่งที่มี ผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีไปแล้ว ท่าทีของพระองค์ก็ทำให้บรรดาขุนนางต่างก็ลดความทะเยอทะยานลงไปด้วยเช่นกัน ไม่ได้มีใครมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาชาติบ้านเมือง นับวันอาณาจักรก็ยิ่งเสื่อมถอยลงเรื่อยๆ ผู้คนก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก จนในที่สุดก็ถูกอาณาจักรอื่นมายึดครองแผ่นดินจนหมดสิ้นนะคะ แท้ที่จริงแล้วค่ะ ความไม่พอถือว่าเป็นของขวัญอันล้ำค่าอย่างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณยังรู้สึกไม่พอใจกับสภาพความเป็นอยู่ณตอนนี้ คุณจึงจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ หากคุณยังไม่พอใจกับความสำเร็จที่มีอยู่ คุณถึงจะมีความทะเยอทะยานเพื่อก้าวขึ้นไปในจุดที่สูงมากยิ่งขึ้น ความลำบากต่างหากนะคะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและเติบโตมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าคุณหลงอยู่ในความสบาย ชีวิตก็อาจจะถึงคราววอดวายนะ ความพอใจเนี่ยมีแต่ทำให้ชีวิตของคุณค่อยๆเดินลงไปในเหวที่ลึก เพราะมันไม่เคยช่วยให้ชีวิตใครพัฒนาไปข้างหน้าได้เลย จงตั้งความหวังให้สูงมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะก้าวไปให้ไกลมากกว่าเดิม ถ้าหากว่าคุณยังไม่พอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ณตอนนี้ คุณก็ควรที่จะตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่าง มีวิธีหนึ่งนะคะที่จะได้ผลอย่างแน่นอนก็คือ การไม่หยุดตั้งความหวังให้สูงขึ้น ทั้งในแง่ของการใช้ชีวิตและก็การทำงานค่ะ อย่างมีผู้จัดการนะคะ คนหนึ่ง ชื่อว่าทอม เขาได้วางเป้าหมายให้กับตัวเองว่า เขาจะต้องได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการทำยอดขายอย่างน้อยปีละ 100,000 เหรียญ เพื่อที่เขาจะสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวในช่วงวันหยุดพักร้อนได้ แล้วทอมก็พยายามทำงานอย่างขยันขันแข็งมากเลยนะคะ จนในปีแรกเขาก็สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ เขาดีใจมากเลยค่ะที่ได้พาครอบครัวไปเที่ยว แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทอมจึงตัดสินใจว่าเขาจะไม่ทำอย่างปีที่ผ่านมาแล้ว แต่เขาคิดที่จะหาแนวทางใหม่เพื่อที่จะมาปรับการขายให้มันดีขึ้น แล้วการที่ทอมการที่เขาเนี่ยไม่หยุดที่จะสร้างสรรค์ก็ทำให้1ปีหลังจากนั้น ยอดขายของเขาก็ทะลุเป้าและก็สูงมากกว่ายอดขายในปีแรก แล้วทอมก็ได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นเป็น 200,000 เหรียญนะคะ แล้วนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขากลายเป็นผู้จัดการฝ่ายขายดีเด่นนั่นเอง และมันก็เปลี่ยนสถานะทางสังคมของเขาไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ มันอาจจะง่ายนะคะที่คุณจะทำให้เป้าหมายที่ถูกตั้งไว้ไม่ได้สูงอะไรมากนักนะ ให้มันเป็นจริงได้ แต่อย่าลืมนะคะว่า ความพอใจที่เกิดขึ้นอย่างไม่ต้องพยายามอะไรเลย มันจะทำให้คุณไม่มีวันพัฒนา คุณจะอยู่ในจุดที่มองไม่เห็นอนาคตข้างหน้าเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าหากว่าคุณเรียนรู้ที่จะตั้งเป้าหมายให้มันยากขึ้น ให้มันท้าทายมากยิ่งขึ้น แล้วคุณลงมือทำอย่างตั้งใจ คุณก็จะได้รับความสำเร็จที่ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยชาตินี้จะได้รับมาแน่นอนเลยค่ะ ต่อมากฎที่4นะคะ คือกฎของพาร์กินสันค่ะ เขาบอกว่าเวลาเปรียบเสมือนน้ำที่อยู่ในฟองน้ำ ในช่วงเวลาที่คนอื่นทำเรื่องอย่างหนึ่ง คุณใช้เวลาปริมาณมากที่เท่ากันในการทำธุระของคุณให้เสร็จได้กี่เรื่องคะ คุณทำได้มากกว่าหรือว่าได้น้อยกว่า คุณใช้เวลาน้อยแล้วได้ผลลัพธ์มาก หรือว่าใช้เวลามากแต่ได้ผลลัพธ์น้อย คุณคิดว่าการบริหารเวลาแบบไหนเหมาะกับจังหวะชีวิตที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็วในโลกปัจจุบัน ในปีคศ 1958 ซีซิล นอตโคต พาร์กินสัน นักประวัติศาสตร์และก็นักการเมืองชาวอังกฤษ เขาได้เขียนหนังสือออกมาเล่มหนึ่งชื่อว่ากฎของพาร์กินสัน หลังจากการศึกษาวิจัยเป็นเวลานานหลายปีนะคะ พาร์กินสันก็ได้พบว่าในงานชิ้นเดียวกันเนี่ย คนแต่ละคนกลับใช้เวลาไม่เท่ากันอย่างน่าตกใจมาก คนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูง ไม่ว่าเขาจะต้องรับผิดชอบงานเยอะแค่ไหน เขาก็จะทำออกมาได้อย่างราบรื่น ส่วนคนที่ทำอะไรเชื่องช้า ก็มักจะทำงานไม่เสร็จสักอย่างนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างคนทั้งสองประเภทคืออะไรกัน ความจริงแล้วค่ะ คนแรกได้ฝึกการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจนเป็นนิสัยนะ ไม่ว่าเขาจะทำงานอะไร เขาก็จะเลือกวิธีที่เรียบง่าย และก็ตรงไปตรงมาที่สุด ส่วนคนหลังกลับมีนิสัยที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง งานของเขาก็มักจะไม่เสร็จ และเวลาของเขาก็ไม่เคยพอสักทีเลยค่ะ และกฎของพาร์กินสันก็ได้ระบุเอาไว้ว่า งานจะขยายเวลาออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบกำหนดงานเสร็จเพราะเราถ้าหากว่าเรายิ่งมีเวลามากเท่าไหร่นะคะ คนเราเนี่ยก็จะยิ่งทำงานช้าลง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มงานอื่นๆที่ไม่จำเป็นเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วย มีคำโบราณกล่าวเอาไว้ว่า งานของวันนี้ก็จงทำให้เสร็จในวันนี้ แม้คำกล่าวนี้จะไม่ได้เหมือนกับกฎของพาร์กินสันเลยทีเดียวก็ตามนะแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ได้ต่างกัน ถ้าหากว่าคุณอยากที่จะกลายเป็นคนที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จงกำหนดเส้นตายของตัวเองให้กับงานทุกชิ้นนะคะแค่นี้ก็จะทำให้คุณกระตือรือร้นที่จะลงมือทำและก็ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าโดยที่งานของคุณก็จะเสร็จมากขึ้นแต่ใช้เวลาน้อยลงนั่นเองนะคะ กฎของพาร์กินสันเห็นได้ชัดมากว่าถ้าหากว่ามองในแง่ของการบริหารจัดการนะคะระบบโครงสร้างการบริหารก็เปรียบเสมือนกับพีระมิดที่มีฐานกว้างขึ้นเรื่อยๆแม้ว่ามีคนบริหารมากขึ้นแต่ประสิทธิภาพขององค์กรกลับน้อยลง ระบบโครงสร้างการบริหารขนาดใหญ่แต่การจัดการไม่ได้มีประสิทธิภาพก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมายนะคะอย่างกว่าเอกสารฉบับหนึ่งจะผ่านมือผู้บริหารแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ย เห็นค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็ดูเหมือนว่า งานที่เยอะแยะมากมายก่ายกองนั้น ก็ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยค่ะกว่าจะทำงานได้เสร็จ มากคนก็ยิ่งมากความและยิ่งมีคนมากเท่าไหร่ก็ต้องมีคนกินแรงอย่างแน่นอนค่ะ กฎของพาร์กินสันเนี่ยได้ช่วยเตือนสติเราอย่างหนึ่งนะคะว่าการมีประสิทธิภาพในการทำงานมากหรือว่าน้อยถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จดังนั้นนะคะสิ่งที่คุณควรทำก็คือเอาชนะความขี้เกียจที่ฉุดรั้งคุณตอนนี้ เอาชนะขีดจำกัดของตัวเองเปลี่ยนแปลงท่าทีสมัยแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพให้ได้นะคะ คนที่มีประสิทธิภาพก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้เวลาที่คุ้มค่านั่นเอง ทอมัส อัลวา เอดิสันก็ถือว่าเป็นยอดนักประดิษฐ์นะคะที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังระดับโลกแล้วในช่วงชีวิตของเขาก็ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์มากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเครื่องเล่นแผ่นเสียงเครื่องทุ่นแรงสำหรับการส่งข่าวส่งโทรเลขและก็สิ่งประดิษฐ์อื่นๆอีกกว่าพันชิ้นนะคะแล้วผลงานของเอดิสันก็ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนไปโดยสิ้นเชิง ในชีวิตคนคนหนึ่งสามารถ หากว่าเขาสามารถคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ได้1หรือว่า2ชิ้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วจริงไหมคะดังนั้นเนี่ยคนส่วนมากจึง คิดไม่ถึงว่าในช่วงชีวิตสั้นๆของคนคนหนึ่งจะสามารถประสบความสำเร็จได้มากมายอย่างเอดิสันแท้ที่จริงแล้วเคล็ดลับความสำเร็จของเขาคืออะไร นั่นก็คือการใช้เวลาอย่างคุ้มค่านั่นเองค่ะและก็บริหารเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นเองเอดิสันเขามักจะพูดกับผู้ช่วยของเขานะคะว่า สิ่งที่สิ้นเปลืองที่สุดก็คือการเสียเวลาไปเปล่าๆโดยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ชีวิตของคนเรานั้นสั้นมาก จึงจะต้องคิดค้นหาวิธีที่จะบริหารจัดการเวลาให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนั่นเอง อย่างที่นักเขียนชาวจีนคนหนึ่งเขาเคยกล่าวเอาไว้ว่า เวลาเปรียบเสมือนกับน้ำที่อยู่ในฟองน้ำนะคะ เพียงแค่คุณบีบฟองน้ำ น้ำก็ย่อมไหลออกมาอย่างแน่นอน พวกเราควรที่จะเรียนรู้ที่จะดึงเวลาจากฟองน้ำของชีวิตออกมาให้ได้มากที่สุด และก็ใช้วิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานทุกชิ้น จงใช้เวลาของคุณอย่างคุ้มค่า แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับของความสำเร็จที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ต่อมากฎข้อที่5นะคะ คือทฤษฎีกาเบะค่ะ เขาว่ากันว่าการล้มเลิกในเวลาที่เหมาะสม จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่มากกว่า มีข้อความสุดคลาสสิกนะคะในภาพยนตร์จีนเรื่องพยัคฆ์ระห่ำมังกรพยองโลก เขาบอกว่าเมื่อคุณจับมือทั้งสองเอาไว้แน่น คุณจะพบว่าข้างในนั้นไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบมือออกมา คุณจะพบว่าโลกทั้งใบอยู่ในมือคุณ หลายครั้งค่ะที่เรายอมทิ้งความดื้อด้านของตัวเอง ยอมทิ้งความคิดเก่าๆของตัวเอง หรือแม้แต่ยอมทิ้งผลประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้าของตัวเอง เรากลับพบว่าการละทิ้งครั้งนั้นอาจจะทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีกว่า คุณสมบัติที่บรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายควรจะมีก็คือความกล้าหาญที่จะยอมทิ้งระบบการเก่าๆ ทิ้งเทคนิคงานที่ล้าสมัยหรือแม้แต่ระบบการจัดการที่ไม่ได้เข้ากับยุคสมัยต่อไป เพราะว่านี่จะเป็นพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ กาเบะนะคะอดีตผู้บริหาร AT&T บริษัทข้ามชาติด้านโทรคมนาคมของสหรัฐอเมริกาได้เสนอทฤษฎีกาเบะขึ้นว่า เขาบอกว่าบางครั้งการยอมละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ก็มีความหมายมากกว่าการทนสู้ต่อนะคะ เพราะว่าหลายครั้งการยอมละทิ้งก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่นั่นเอง เวลาและกำลังของมนุษย์มีอยู่อย่างจำกัด เราไม่สามารถทำทุกอย่างให้มันออกมาแบบสมบูรณ์แบบได้ คนที่พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ออกมา perfect สุดท้ายงานที่ออกมาก็อาจจะไม่ดีเลยสักชิ้นนะคะ หากคุณไม่เคยละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง คุณก็อาจจะไม่มีทางเรียนรู้การได้มาเลยก็ได้ค่ะ แล้วการที่เราเนี่ยทิ้งความสำเร็จที่ผ่านไป มันก็จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้อีกครั้งนะคะ อย่างถ้าพูดถึงบิลเกตคงจะเป็นที่รู้จักกันดีนะคะ ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ก่อตั้งบริษัท Microsoft บิลเกตอาจจะเป็นไอดอลของวัยรุ่นหลายๆคน บางคนก็ยกให้เขาเป็นบุคคลที่สามารถเลือกแนวทางของชีวิตได้ถูกต้อง ใครจะรู้คะว่าหนึ่งในการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของเขาเป็นการลาออกจากมหาวิทยาลัย ความจริงแล้วนะคะบิลเกตมีความสนใจในเรื่องของคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็กๆ และก็เชื่อว่าลึกๆเนี่ยจะต้องมีสักวันที่คอมพิวเตอร์จะมีอยู่ทุกบ้านเหมือนอย่างโทรทัศน์นะคะ และในขณะที่เขาศึกษาอยู่ในชั้นปีที่ 3 ค่ะ ของฮาร์วาร์ดนะมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเขาก็เลยตัดสินใจอย่างแน่นอนว่าเขาจะลาออกเพื่อที่จะไปทำตามความฝันของตัวเอง คุณลองนึกดูก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าวันนั้นบิลเกตตัดสินใจที่จะเรียนในฮาร์วาร์ดต่อไป พวกเราก็คงไม่มี Windows ใช้ในแบบทุกวันนี้ใช่ไหมคะและในโลกใบนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้มีธุรกิจขนาดใหญ่อย่าง Microsoft บิลเกตเขาเคยกล่าวเอาไว้นะคะว่า ชีวิตของคนเราก็เหมือนกับการติดอยู่ในกองไฟ แล้วสิ่งเดียวที่ทุกคนจะทำก็คือ หยิบของออกมาให้ได้มากที่สุด ถ้าหากว่าช่วงเวลาที่บิลเกตต้องตัดสินใจก็เปรียบเสมือนว่าเขากำลังตกอยู่ในกองเพลิง ในชั่วพริบตาเขาจะต้องเลือกสิ่งที่เขาจะทิ้งและสิ่งที่เขาจะหยิบออกไปเพราะสิ่งนั้นไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตของเขาเท่านั้นแต่มันเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบเลยค่ะ ต่อมานะคะกฎข้อที่6ก็คือหลักเส้นทางแห่งการพึ่งพาค่ะ เขาว่ากันว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งจริงหรือเปล่า มาดูกันค่ะว่านักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกาที่ชื่อว่าดักลาส ซีซิลนอร์ทเขาเป็นคนแรกนะที่ ได้เสนอหลักเส้นทางแห่งการพึ่งพาก็คือว่าการวิเคราะห์อดีตที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ค่ะเขาคิดว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับความเคยชินของมนุษย์นะคะ ถ้าหากว่ามนุษย์ได้เลือกเดินเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งแล้วไม่ว่าเส้นทางที่เลือกจะดีหรือว่าไม่ดีมันก็จะส่งผลให้พวกเขายึดติดกับเส้นทางนั้นๆนั่นเอง หลักเส้นทางแห่งการพึ่งพานี้นะคะก็คือระบบที่ก่อตัวขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะให้ผลดีหรือว่าผลเสียก็ตาม มันก็จะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจเลือกในภายหลังอย่างแน่นอนราวกับว่าหากคุณเลือกเดินเข้าไปในเส้นทางหนึ่งแล้วมันก็จะส่งผลให้ระบบความคิดของคุณถูกเปลี่ยนไปตามเส้นทางนั้นนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าหนึ่งก็คือในแถบทะเลทรายซาฮารานะคะมีหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าบิเซล ตำนานเขาก็ได้เล่าว่าในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีชาวบ้านคนไหนสามารถหาทางออกจากทะเลทรายนี้ได้พวกเขาเคยหาวิธีนับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะแต่ก็ไม่มีทางไหนเลยที่จะนำพวกเขาออกไปจากสถานที่ที่แห้งแล้งนี้ได้ ปรากฏการณ์นี้สร้างความสงสัยให้กับนักวิจัยชาวอังกฤษเป็นอย่างมากเลยนะคะ เลวินเขาจึงเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนั้นแล้วก็ถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าสถานที่แห่งนี้ไม่มีทางออกเพราะไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็กลับมาจุดเดิมกลับมาจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ชาวบ้านได้เห็นนะคะว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าเลวินก็จึงลองเดินทางออกจากหมู่บ้านโดยมุ่งไปทางทิศเหนือแล้วผลปรากฏว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่3วันครึ่งเท่านั้นซึ่งมันทำให้เขาข้องใจมากกว่าเดิมเขาจึงลองให้คนในหมู่บ้านช่วยนำทางเขาและผลก็เป็นอย่างที่คาดไว้ก็คือในเช้านะคะตอนวันที่11ค่ะพวกเขาก็กลับมาที่หมู่บ้านเดิม การเดินทางกับชาวบ้านในครั้งนี้ก็ทำให้เขาพบว่าการที่ผู้คนหาทางออกจากทะเลทรายแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่รู้จักดาวหมีใหญ่นั่นเองนะ คือในทะเลทรายเนี่ย ค่อนข้างจะกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ถ้าหากว่าเดินไปตามความรู้สึกของตัวเอง ส่วนใหญ่ก็จะวนกลับไปที่เดิม ในแง่ของการทำงานก็เช่นเดียวกันค่ะ วัตถุประสงค์ที่วางไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม มันจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จ ความฝันและเป้าหมาย ก็จะเป็นเข็มทิศให้กับเราในการเดินทางในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้นะคะ เพราะเป้าหมายมันจะทำให้เราทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงาน เพื่อที่จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง ถ้าหากว่าเรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ เราก็จะมีแรงผลักดันในการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปได้จนได้นั่นเอง ต่อมากฎที่7นะคะก็คือกฎของหวางหยงชิ่ง เขาบอกว่าประหยัดเงิน1เหรียญเท่ากับได้กำไรเพิ่มมากขึ้น1เหรียญนะคะ หวางหยงชิ่งถูกขนานนามว่าเป็นราชาพลาสติกโลก เขาถูกนับว่าเป็นนักธุรกิจชาวไต้หวันที่เป็นผู้นำเกี่ยวกับจิตวิญญาณในเรื่องของธุรกิจนะคะที่เขาสร้างขึ้นมาจาก2มือเปล่า และก็ด้วยมานะอุตสาหะของเขาทำให้บริษัทกลายเป็นธุรกิจแม่แบบให้กับธุรกิจไต้หวันอีกมากมายเลยค่ะ ในช่วงชีวิตวัยเด็กของเขานะคะ หวางหยงชิ่งต้องลาออกจากโรงเรียนไปเป็นคนงานฝึกหัดในช่วงวัย 16 ปีเขาก็ได้รวบรวมเงินในการเปิดกิจการค้าขายค่ะ เขาอาศัยความพยายาม มานะอดทนในการสร้างเส้นทางธุรกิจของตัวเองขึ้นมา ในปีคศ 1954 เขาก็ได้ระดมทุนอีกครั้ง เพื่อสร้างธุรกิจอุตสาหกรรมพลาสติกในไต้หวัน เขาก็พยายามทำงานให้มากขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ จนในที่สุดเขาก็มีบริษัทในเครือข่ายกว่า100บริษัท และบริษัทในอุตสาหกรรมไต้หวันอีก 4 บริษัทเลยนะคะ แล้วก็ทำให้บริษัทของเขาไม่เพียงแต่เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่ของไต้หวันอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเคมีในตลาดโลกอีกด้วย หวังหยงชิ่งเขาถูกยกให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในโลกธุรกิจไต้หวันนะคะ แล้วกฎของเขาก็คือว่า หากคุณประหยัดเงิน1เหรียญก็เท่ากับว่าคุณได้กำไรเพิ่มขึ้น1เหรียญ บุคคลที่มีทรัพย์สินมากมายอย่างเขากลับมีวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายมากเลยนะคะ เขาไม่สนใจหรอกค่ะว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่จะต้องใหม่เอี่ยม จะต้องแบบทันสมัย จะต้องใส่แบรนด์เนม เขาขอแค่สะอาดเรียบร้อยก็เป็นพอค่ะ และในความเป็นจริงนะคะ หลายครั้งที่เรามุ่งแต่สร้างความมั่งคั่ง แต่กลับไม่ได้ให้ความสำคัญกับการประหยัดอดออม และหลายครั้งเราก็มองว่าการประหยัดมัธยัสถ์เป็นความตระหนี่ถี่เหนียว แต่ใครจะคิดว่าความจริงแล้วนะคะ การประหยัดอดออมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความมั่งคั่ง เรียนรู้ที่จะใช้เงินทุกบาทอย่างรู้คุณค่า แล้วคุณจึงจะรู้วิธีหาและบริหารเงินจำนวนมากได้ ทีนี้การหาเงินได้เนี่ย ถือว่าเป็นความสามารถนะคะ แต่การรู้จักใช้เงินจะถือว่าเป็นปัญญาค่ะ อย่างเฮนรี่ฟอร์ดเอง คนที่ก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ของอเมริกานะก็ถือว่านับว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการใช้เงินมาก อย่างในสมัยที่ฟอร์ดเริ่มต้นทำธุรกิจในช่วงยุคแรก บริษัทของเขาก็ได้ทำสัญญาตกลงที่จะสั่งซื้อชิ้นส่วนรถยนต์จากอีกบริษัท แล้วหลังจากที่เขาได้ตกลงเรื่องของคุณภาพและก็ราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟอร์ดก็ได้ให้ทางบริษัทเนี่ยจะส่งสินค้าโดยการบรรจุใส่ลังไม้ โดยให้เหตุผลว่าป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในการขนส่ง แต่สิ่งที่อีกฝ่ายคาดไม่ถึงก็คือลังไม้ที่ฟอร์ดต้องการ มันจะต้องมีทั้งขนาดและก็มีความหนาที่เขากำหนดอย่างเคร่งครัด แม้ว่าคำขอของฟอร์ดจะสร้างความไม่พอใจให้กับอีกบริษัท แต่เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์อันดีของสองธุรกิจเอาไว้ บริษัทชิ้นส่วนรถยนต์จึงยอมทำตามข้อตกลงแต่โดยดีค่ะ แล้วหลังจากที่สินค้าถูกส่งมาถึงที่แล้ว ฟอร์ดก็กำชับให้พนักงานของเขาแกะบรรจุภัณฑ์อย่างระมัดระวัง ห้ามให้เกิดความเสียหายแม้แต่น้อย แล้วหลังจากแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็สั่งให้ส่งลังไม้พวกนั้นไปที่อาคารใหม่ของบริษัทที่เขาเพิ่งสร้าง แท้ที่จริงแล้วค่ะ ฟอร์ดเขาตั้งใจที่จะใช้ลังไม้พวกนั้นตกแต่งอาคารใหม่ของเขา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของความยาวหรือว่าความหนาของลัง ล้วนถูกคำนวณมาอย่างดีตั้งแต่ต้น ลังไม้เหล่านั้นทำให้ฟอร์ดสามารถประหยัดเงินไปกว่าแสนเหรียญสหรัฐได้ การประหยัดเงินเป็นพลังอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าหากว่าสามารถบริหารธุรกิจให้อยู่บนเส้นทางของความมัธยัสถ์ได้ เรียนรู้ที่จะควบคุมต้นทุนอย่างเคร่งครัด หลีกเลี่ยงทุกรายจ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องกลัวว่าเงินจะไม่พอเมื่อบริษัทขยายใหญ่ขึ้น การหาเงินได้ก็ถือว่าเป็นความสามารถ แต่การที่คุณรู้จักใช้เงินถือว่าเป็นสติปัญญาอย่างหนึ่งนะคะ คนทำธุรกิจที่รู้จักประหยัดเท่านั้นจึงจะถือว่าเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดค่ะ